ยายสา ซึ่งเป็นพ่อเป็นแม่ ของวาริกับนรีเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงกันต่อนะครับ สำหรับฉากนี้ ชมการร่ายรำระบำม้า จากพระเอกศรรามและก็นางเอกในตาสระอิ ขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ยังอยู่กันหนาแน่นสำหรับในคืนวันนี้ ชมการแสดงกันต่อไปครับ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร ขอบคุณสำหรับทางด้านบริษัท King Power มหาชนจำกัด ที่เป็นเจ้าภาพลิเก ให้เกียรติกับทีมงานศรรามน้ำเพชร มาทำการแสดงสำหรับในคืนวันนี้พร้อมด้วยพันตำรวจตรี ร้วนนะครับมั่นศักดิ์ คุณนุกนะครับ คุณธนากร คุณกัญญากรนะครับ ชัยกมลสุข ฟังการเพลงจากทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ปีพาดประจำทีมงานของลิเกศรรามน้ำเพชร สำหรับคืนวันพรุ่งนี้นะครับไปพบกับพี่น้องชาวเขตอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีครับคืนวันพรุ่งนี้ ขอบคุณผู้กำกับการแสดงในท้องเรื่องกองพันทหารเพี้ยนด้วยนะครับคุณปนัดดาคุณสันโตสอยู่ยั่งยืนนะครับ สำหรับคืนวันพรุ่งนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงที่วัดสำโรงน้อย ตำบลหินปัก อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับพี่น้อง และคือวันที่25วัดมโนราครับหนองช้าง และแล้วทั้งสองก็มุ่งหน้าไป เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง จะ